สวัสดีประชาชนชาว Raycity ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว เมธ วันนี้เราจะมารีวิวเซตแมวดำกันนะครับผมนี่ผมได้ค้นหาดูไว้แล้ว ซึ่งราคาเซตจะอยู่ประมาณชิ้นละ1.5 ล้าน 1.6 ล้านประมาณนี้อ่ะ ใช่ ประมาณนี้แหละ ซึ่งผมรอเซตนี้มานานมากเลยนะ แล้วมันก็มีเซตหมาป่าด้วยนี่ แต่น่าจะแพงอ่ะ นี่ไม่ใช่ นี่ Furious Wolf แพงสัสๆเลย แล้วมันมีเป็นกล่องไหมวะ กล่องละ 4M เหรอ อ๋อ ได้รับชิ้นส่วน แล้วก็ไปบิงโกอีกทีใช่ปะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวเซตแมวดำ R และ R A P ใช่ปะ เอ้ย ทำไมพวกนายเปิดได้กุญแจสปาร์ต้ากันบ่อยอย่างวะ นี่กล่องจะอยู่ประมาณราคานี้ แต่ว่าเราจะซื้อเป็นชิ้นเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปิด โอเค ติดหลังคา ล้อแม็ก โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปขยายแล้วกัน ป้ายทะเบียน ฟิล์ม ลาย ณ เวลา วันที่ 3 เดือน 9 นะครับผม เซ็ต แมวจะอยู่ประมาณ 7-8M นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะถอด ทุกอย่างออกไป เซ็ตแมวเปลี่ยนสีได้ไหม เฮ้ย สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราขยายล้อด้วยดีกว่า เดี๋ยวขยายล้อตัวไหนวะ นี่ 300,000 เดี๋ยวเราขยายล้อก่อน เราอยากได้ล้อใหญ่ เราต้องไปหาพี่บงนี่หว่า พี่บงสร้างไอเทม นี่แล้วเราก็จะได้ล้อใหญ่มา เดี๋ยวเราเอาแต่ง2ออกด้วยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราถอด นี่ออกด้วย น่าจะหมดแล้วมั้ง ทำไม รถฉันดูแปลกๆ โอเคเรามาเริ่มใส่กันเลยเริ่มจากติดหลังคาป้าบมีแมวยืนอยู่ บนหัวรถ แต่เหมือนมันจะเป็นแบบ เป็นแมวป่าเป็นเสือดำอะไรอย่างงี้มากกว่านะ แต่มันก็เป็นแมวนั่นแหละ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ใส่ล้อแม็ก ป้ายทะเบียน ฟิล์ม นี่โคตรเท่ โอ้ โคตรเท่เลย โอ้โห เท่ว่ะ เนี่ยเป็นไฟฟ้าสีเขียว ว้าว เดี๋ยวเราลองใส่แต่ง2ด้วยสิ เฮ้ย ก็เข้ากับลายทอร์นาโดอยู่นะ แต่ง2ป้ายทะเบียน เฮ้ย ผมว่าเข้านะ โอเคเลยแหละ แล้วแม็กมันก็สวยด้วยนะ ผมว่า ผมชอบนะ โคตรเท่ ส่วนลายพวกนี้ก็ใส่ไว้เพื่อเป็นที่เก็บของเฉยๆ เก็บของกัน เอาไม่ใช่ นี่ ป๊าบ ป๊าบ อันนี้ เดี๋ยวล้อค่อยขายแล้วกัน นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เรายังไม่ได้ดูบูธมาเลยว่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกดีกว่า เห็นว่าเท่าที่จำได้ได้เป็นบูธแบบ X Mode Extreme Mode ว่า Pensio เข้าแล้วอยากได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ยังทำเซตไม่ได้เลย อีกอย่างเวลก็ยังไม่ถึง โอเค เริ่มตรงนี้แหละ ไม่ต้องอะไรมากมาย ปั๊บ นี่โคตรเท่ บูธโคตรเท่ ว้าว โอ้โห เท่นะผมว่า เอ้ย รอมานาน แล้วก็มันบวกไอ้นี่ด้วย บวกแม็ก5บวกเลส5แล้วก็ทอร์ก5เอ้ย ไม่มีพอใจเหรอ เห็นในเว็บมันมีพอใจนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรก็คล้ายๆเซตแมวนั่นแหละ แต่เป็นแมวที่ใหญ่กว่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วย ขอบคุณครับ